สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนวลพันธ์อีกเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ วันนี้นะคะเจอกันใน EP ที่ 7 แล้ว คราวที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตไป วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย เป็นยังไงคะ ไปดูกันเลยค่ะ การใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนะคะ ทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตได้กลายเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตของเรามากขึ้น ในโลกอินเทอร์เน็ตมีข้อมูลข่าวสาร ความรู้และความบันเทิงมากมาย ให้เราได้เข้าไปค้นหาและใช้ประโยชน์ ข้อมูลที่มีอยู่มากมายบนอินเทอร์เน็ต มีทั้งเรื่องที่เชื่อถือได้และเรื่องหลอกลวงของผู้ที่ประสงค์ไม่ดีนะคะ การใช้อินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์และสนุกและปลอดภัย นอกจากจะรู้จักวิธีการใช้งานแล้ว เราจะต้องรู้จักวิธีการปกป้องตัวเอง และวิธีการปฏิบัติตนบนสังคมออนไลน์ และการแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ โดยเราที่ต้องเริ่มจากเราของเราก่อนนะคะ ไม่บอกรหัสผ่านกับใคร หรือใช้รหัสผ่านร่วมกับผู้อื่น การบอกหรือส่งข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ หรือชื่อโรงเรียน ควรได้รับอนุญาตจากคุณพ่อคุณแม่ก่อน หรือผู้ปกครองเสียก่อนนะคะ เพราะข้อมูลส่วนตัวเหล่านี้เมื่ออยู่บนอินเทอร์เน็ตแล้วอาจจะทำให้คนอื่นร่วงรู้ อาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อนได้ ถ้ามีคนสอบถามข้อมูลส่วนตัวของเรามากๆ คนที่ไม่หวังดีนะคะ อาจจะพูดคุยบนอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่เป็นอย่างที่เขากล่าวอ้างนะคะ พบกับคนแปลกหน้าที่รู้จักบนอินเทอร์เน็ตเด็ดขาดนะคะ นอกจากภัยอันตรายที่เกิดขึ้นจากคนแปลกหน้าแล้ว เราจะต้องระวังสิ่งแปลกปลอมที่มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ด้วยการไม่ดาวน์โหลดสิ่งที่ระมัดระวังเว็บไซต์ที่ให้ดาวน์โหลดหรือเกมให้เล่นฟรีนะคะ เพราะอาจจะได้รับไวรัสจากคอมพิวเตอร์นะคะ เข้ามาทำอีเมลขยะ อีเมลส่งต่อให้คนอื่นๆ ไม่ควรเปิดอ่าน ไม่ควรส่งต่อ ไม่ดาวน์โหลดไฟล์จากอีเมลเหล่านี้ เพราะส่วนใหญ่แล้วจะมีแต่เรื่องหลอกลวงและไร้สาระนะคะ และบางครั้งอาจจะมีข้อมูลและภาพที่ไม่เหมาะสม ผิดกฎหมาย หรือไวรัสคอมพิวเตอร์แนบมาด้วย นอกจากการป้องกันตัวเองแล้ว การอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมออนไลน์ได้อย่างปลอดภัย เราต้องรู้จักเคารพผู้อื่น เขียนพูดคุยกับ
ควรพูดคุยตอบโต้ด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะคะ ไม่หยาบคาย
ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อรบกวนผู้อื่น ไม่นำข้อมูลผู้อื่นมาใช้หรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลโดยไม่ได้รับการอนุญาตจากเจ้าของ เมื่อเราพบข้อความรูปภาพวิดีโอที่ไม่เหมาะสมนะคะ หรือผิดกฎหมายให้หยุดการใช้งานปิดหน้าเว็บนั้นๆ ถ้าหากไม่แน่ใจให้รีบบอกหรือปรึกษาคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือคุณครูทันที หรือต้องมีข้อตกลงในการใช้อินเทอร์เน็ตไว้ให้กับผู้ใหญ่อย่างเคร่งครัดนะคะ เพียงแค่ทำหลักการง่ายๆ ในการใช้อินเทอร์เน็ตที่กล่าวมานี้ และรู้จักคิดก่อนทำเราก็จะท่องโลกอย่างอินเทอร์เน็ตอย่างมีสาระนะคะ และปลอดภัยอย่างแน่นอน เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบแล้ว คุณครูหวังว่านักเรียนจะได้รับประโยชน์จากการชมคลิปวิดีโอของครูไปไม่มากก็น้อยนะคะนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ เกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูไม่มีอะไรก็เจอกันใน EP ต่อไป สวัสดีค่ะ